สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา เล่นเกมกันเนาะแต่แค่นี้เราก็ขอไปเข้าน้ำก่อน twenty minutes later มาแล้วทุกคน โอเคไปเข้าน้ำมาแล้วอยากก็บอกว่า Brookhaven เขาอัปเดตพ็อปใหม่ก็คือกระโถนเด็ก นี่มันน่ารักนี่ลองปรับขนาดก่อนติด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  ใจหาแล้วนะ โอ้ยมันมีมันมีเด็กกำลังเข้าน้ำกลางถนนเก็บก่อนเก็บก่อน มีอะไรอีกเขาบอกว่าเขาไปอัปเดตพ็อป อันนี้ก็มี โอ้ โอเค เนี่ยมีคนขอว่าอยากให้เล่นแบบ Brookhaven เขา ก็บอกว่าอยากอยู่ในแมปด้วยไหมเพราะว่ารู้จักกันนะ เขา เขาบอกว่าเอาแต่ก็ไม่เห็นมาสักทีเลย เฮ้ย เล่นไปคนเดียวดีกว่า วิว วิว ลองมาใช้ชีวิตเป็นเด็กดีกว่าเด็กแบบคนเดียว ยังไงดีอะ อย่างนี้เหรอ เบบี้ น่ารักอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมวแมวมันมีชื่อคนอยู่ อยากได้ baby overall แต่ว่าต้องใช้ไม้ เดี๋ยวนะ ค้นหาคำว่าปาจาม่าดีกว่า นี่ ชุดนอนหมีก็มี เอาชุดคุโรมิดีกว่าชอบคุโรมิอ่ะไม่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  นี่ ปิ๊บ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  มา มีกางเกงนอนคุโรมิมุย นี่ปะ โอ้คนละสีกัน ไม่เป็นไร ปล่อยผมไว้สักหน่อยไม่ต้องค้นหาก็ดีแล้ว เย่ผมสีดำมาแล้ว ผมทรงนี้ดีไหม โอเค ผมทรงนี้แล้วก็ อะไรดีเนี่ย ไม่เอาไม่เอา ค้นหาดีกว่า อ้าว ตึ๊บ ตึ๊บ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  มีแค่นี้เองเหรอ ใส่ใส่ไม่ใส่ไม่ตรงไซส์ด้วย อันนี้ก็สวยนะ แต่ว่าผมเราผมสีดำนะ คิดว่าเราอันนี้ดีกว่า สลีปแค่นี้ก็ได้แล้วจ้า อันนี้คือเราเป็น เราเป็นเราเป็นเราเราเป็นแจ็คเหรอไม่ใช่ดิ เออใช่เราเป็นแจ็คเราเป็นแจ็คในโหมดจุ๊บ จุ๊บ super hard mode เนี่ยอันนั้นอะ ของ map ดอ <coughs> แต่มันยกเลิกไปแล้วนะ เอาอันนี้ทีไหม <coughs> โอ้ช่วงนี้เราไม่สบายอยู่โทษทีด้วยที่ต้องมาไอผ่านกล้อง เนี่ยตรงตัวไหนดีอ่ะมันมันน่ารักทุกตัวเลยแต่อยากได้ตัวสีให้มันตรงสีหน่อย ไม่เอาดีกว่าเอาสีฟ้าดีกว่า เอาสีฟ้าก็ดีเนาะ โอเค ไปหาบ้านอยู่ก่อน บ้านผมอยู่ไหนจ๊ะ ไม่เอาไป daycare ดีกว่า ไป daycare จะได้ใกล้สระว่ายน้ำ อุ้ยจักรยานใช้รถดีจังเลย ติดติด เข้า daycare มา นอน นอนตรงไหนดีอะ ไม่เป็นไรเป็นไร เพื่อน ย้ายที่ไว้ก่อน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาที่เปลี่ยนผ้าอ้อม นอน เฮ้ยสบายจังเลย นุ่มมากเลยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนอนเตียงปกติดีกว่าหรือว่าสร้างเตียงดี เอ้ยเดี๋ยวนะ ไอเซตเบบีมันมีเตียงไหม นี่นี่นี่อยู่นี่ ไม่มีมีแต่โถส้วมที่เรารีวิวไปแล้ว งั้นก็เอา อันนี้ เอาอันนี้ เอาเตียงเอย เอาเตียงแย่ๆหรือว่าจะเอาเตียงดีๆ เอาเตียงสองชั้นดีกว่า จะได้คุ้มหน่อยวางตรงนี้ก็ละกัน กำลังดีเลยเฮ้ย นี่นอนไปจ้า กูดไนท์ แมวผ้าปิดตาลงก็ช่างมัน หกโมงแล้วหรอยังไม่ตันได้นอนเลยเนี่ย โอเคขึ้นไปอาบน้ำก่อน ห้องน้ำเอาตรงไหนดีอะ วางได้ไม่กี่อย่างเอง ไม่ใช่ดิเอากระโถนเด็กมาด้วย เอาตัวนี้ ที่กากากาก <coughs> นี่แล้วก็เอาอ่างอาบน้ำไว้อย่างนี้ นั่งลงไปเลย ไหนนั่งเนี่ยนั่ง เปลี่ยนชุด ฮะ เปลี่ยนทรงผมด้วย ไม่ต้องค้นหามั้งเอ้ย ค้นหาดีกว่า นี่เอาอันที่เซฟไว้ ไอ้ผมแบบนี้มันไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่เลยอะ ไม่สวยอ่ะอันนี้ก็ไม่สวย เอ่อเอาดีเอาดีๆดีกว่า ถึงสีดำยังถึงแล้ว อืม เอาทรงไหนดีอ่ะ อย่าบอกนะว่าเนี่ยมันจะตอนเที่ยงแหละ ที่ต้องรีบเปลี่ยนชุดเราต้องรีบเปลี่ยนชุด เอาไปเลยคิ้ว ฮัลโหลคิตตี้ก็แล้วกัน ไม่เอาไม่เอาไม่งั้นจะไม่ทันแหละเอาอย่างเงี้ยแหละลงไปห้องน้ำข้างบนก็ไป อู้ตอนนี้แปดโมงยังทันอยู่ยังทันอยู่ไปเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่า ไหนทางลง อ๋อ ทางลงอยู่นี่ ขึ้นไป อืม แล้วก็ลงมาเลย เล่นชิงช้ากันทุกคน วีวี วี เดี๋ยวนะอย่ามันจะไม่ทันการการกินข้าวเช้ามานั่งกินตรงนี้ เอานมมาแล้วก็อาหาร อาหารเอาเป็นแพนเค้กก็แล้วกัน นี่แล้วก็ กินข้าวครับ ยำยำยำ โอเค ไป เก้าโมงยี่สิบเก้าแล้ว มันก็ครึ่งแล้วนะ ไปไหนต่อดี อยากมีรถแบบเขาจัง ไม่อะ โอ้ อีเตอร์หายไปแล้ว แต่อย่างน้อยแล้วก็มีรถกระต่ายกับไอ้รถคันนั้น ถ้าทำไมจักรยานมันต้องมีสองคัน เปลี่ยนสีได้ เอาสกูตเตอร์ดีกว่า ไปไหนดีอะทุกคน ไปห้องสมุดก็แล้วกัน ไม่เอาเรื่องหลอนแล้ว ไม่เอาเรื่องหลอน เอาหนังสือมาอ่านดีๆ แหม หนังสือสีดำ ไม่เอา อ๋อ สีฟ้า แต่ได้สีเหลือง สีม่วงก็ได้ ยายายา นั่ง ไปข้ามถนนเลย แล้วก็ นั่ง นั่งอ่านหนังสืออย่างสุภาพสตรี พอ โอ๊ย สีเหลือง แหม คิดว่าควรลบอะไรออกไปดี ฮะ ไม่ต้องลบอะไรออกมั้งที่ ทุกอย่างมีประโยชน์ แต่เก้าอี้เราจะเสริม นี้ดีไหม นั่งได้ดีไหม ไม่ค่อย อ๋อ เอาอันนี้ดีกว่า น่ารักดี นี่เก้าอี้นักเรียนเลย น่ารัก น่ารัก บอกเลยน่ารักมากๆ สิบเอ็ดโมงแล้ว สิบเอ็ดโมงแล้วหยิบใบงานขึ้นมา หยิบไม่ได้ ก็นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ละกัน นี่มันจุดรับเลี้ยงนี่นา ขึ้นไปเข้าห้องน้ำข้างบนดีกว่า อิว ชิว ควรปรับไซส์โถส้วมดี ควรปรับมุมโถส้วม เอาโถส้วมไปไว้แบบ นี่เอามาไว้ตรงนี้ เอามาไว้ตรงนี้จะได้มีความเป็นส่วนตัวเนาะ อืม ได้แล้วห้องน้ำ ห้องน้ำกับปิกนิกน่ารักจังเลย อันนี้คือโซนห้องน้ำ ส่วนตรงนี้ก็จะเริ่มไปทาง outdoor แล้ว โอเค เที่ยงแล้วกินข้าวเมนูเดิม ยำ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  แล้วก็ทำท่าเดิม เออ ลืมกินนม ลืมกินนม นมนม เรียบร้อยละ เฮฮ่าฮ่า โอ้ย โทษทีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Brookhaven สักหนึ่งคืนแล้วเราก็ย้ายเมืองละ วิว เดินเล่นดีกว่า เดินเล่นรอบเมือง หรือไปไหนดี ไปตรงนู้นดีกว่า ไปซื้อไอติม หรือไปไหนดีอ่ะ อันนี้คือเอาแรกๆก็คือไปซื้อไอติมนั่นแหละ บ่ายโมงแล้ว เดินข้ามถนนแบบไม่กลัวใครเลย ผมรสนี้วานิลากราบ รสโปรดเลยวานิลา ไปกับกับ กับสถานที่กันไปกินที่นั่นเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวละลาย ไม่ใช่เดี๋ยวอดกิน ปรับความเร็วดีกว่า เย่สกูตเตอร์ซิ่งมากเลย เข้าไป กินไอติมไง ไม่ใช่อันนี้มันนม น้ำน้ำน้ำ เออ มันก็สนุกดีนะ ใช้ชีวิตเป็นเด็ก โอเคครับ บ่ายสองแล้วนอนกลางวัน เอว ขึ้นมานอนข้างบนได้ไง ทำอะไรดี เล่นตุ๊กตา นี่ ก็เหมือนเล่นตุ๊กตานั่นแหละ น่ารักอ่ะ เมื่อไหร่จะมืดเนาะ น้ำก็ไม่เน่าเลยเหรอ เจ๋งจังอะน้ำไม่เน่าเลย ปู มาม่า เฮ้ ป้าป้า เฮ้ ทำสัญลักษณ์ไว้ดีกว่า ป้าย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  ป้ายอยู่ไหน นี่ป้ายอยู่นี่ ไม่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 ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นี่แปะป้ายไว้แล้วก็ เรียบร้อย อ้าว งั้นก็ ห้อง น้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำเฉยๆ ห้องน้ำก็เฉยๆก็พอละมั้ง <coughs> สไลเดอร์ลงไปดีกว่า <coughs> นั่งนั่งนั่ง หุยเฮ้ยสนุกอะ เมื่อไหร่จะมืดนะ เมื่อไหร่จะมืดนะ อยากจบหนึ่งคืนแล้วอ่ะ เวลาก็นานเกิน แอว เข้าเข้าไปดีกว่า ยังเอก โอเค หกโมงแล้วมืดแล้วครับ กินข้าวเย็น กิจกรรม ไปอาบน้ำ นั่งนั่งด้วยนั่งด้วย นั่งอย่างนี้ด้วยแล้วก็แต่งตัวในนี้เลย จะได้ไม่ต้องมีใครเห็น อา พี นี่ใส่ชุดนอนตัวนี้ ชุดนอนแพนด้า ไม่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  อืม แล้วก็ปล่อยผม หนึ่งทุ่มแล้วเป็นเด็กเป็นเล็กต้องรีบนอนแต่เราอะนอนดึก ใช่นอนดึกไม่เป็นไรช่วงนี้ปิดเทอมแล้ว ใครปิดเทอมแล้วบ้าง คิดว่าหลายหลายโรงเรียนต้องปิดเทอมแบบแน่นอนอยู่แล้ว อ้ามเอาผมทรงนี้ก็แล้วกันทำไมทรงผมเหมือนเพื่อนเราเลย นอน หุย ชั้นบน เอาผ้าปิดตาไม่ต้องเอาละมั้ง ฮ่าฮ่า